เชิญดูหนูดี
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ๊ะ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 เห็นน้องหนูดีแต่งตัวอย่างนี้ให้ทายสิว่าน้องหนูดีไปไหนเอ่ย
ตอนนี้น้องหนูดีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี้น้องหนูดีอยู่ที่
ตอน
kasukabe
ตอนนี้น้องหนูดีอยู่ที่ kasukabe บ้านเกิดชินจัง
เขาเปิดเพลงตั้งแต่สถานีรถไฟเลย
ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราต้องเดินมาที่ information
เรามาจุดนี้ทำให้ไม่หลงเลยนะตอนอยู่ kasukabe
เขาจะบอกพิกัดว่าชินจังอยู่ตรงไหนบ้าง
เขาจะให้ใบเรามาสแตมป์จุดต่างๆที่ชินจังนั้นอยู่
ใครไหวก็แนะนำตามเก็บให้ครบนะ แต่น้องหนูดีไม่ไหวจริงๆ ขอโทษด้วยนะงือ
นี่ทุกคนดูเขาให้แผนที่มาให้ดูด้วยว่าชินจังอยู่ไหนบ้าง
น้องหนูดีก็มาตรงห้างนะคะทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมชินจัง
อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปกันก่อนเลยค่ะทุกคน หน้าร้านสวยมากเลยนะคะ น้องดีเจอตู้คีบเยอะแยะเลยทุกคนนี่มีตุดชินจัง มือชินจังฮิโรชิ
มือ
เท้าสุดเหม็นของฮิโรชิแหวะแหวะ น้องดีก็เอามือน้องดีไปทาบกับมือของฮิโรชินะทุกคน โอ้โห เท้าฮิโรชิดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะเหม็นน่าดู
เห็นจิ๋วจิ๋วงี้เท้าฮีโร่นะทุกคนไม่ใช่ของหิมะนะอีอี
อันนี้เป็นหมูอะไรก็ไม่รู้ น้องหลีจำชื่อไม่ได้ นี่ตัวนี้
มี
ตู้คีบของเล่นของฝากชินจังอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งขนมทั้งของเล่นของฝากอะไรเยอะแยะเลยค่ะทุกคนน้องดีจำไม่ได้ และนี่ก็คือก้นทองของชินจังนั่นเอง น้องดีขอถ่ายรูปกับบ้านโนฮาร่าสักหน่อย ของทั้งเสื้อผ้าของเล่นพวงกุญแจกระเป๋าเยอะแยะเลยนะคะทุกคน
นี่น้องดีก็มาเล่นเครื่องเล่นนะคะทุกคนแล้วก็มาเล่นรถนะคะ
เมือง kasukabe ก็เงียบอยู่นะคะทุกคน แต่ถ้าใครมาโตเกียวก็แวะมาได้นะทุกคนอยู่ไม่ค่อยไกล
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บายบาย